ก็รายการโอทีโกทางช่องไบทีวีค่ะแล้วก็มีหนังลอยอยู่เรื่องน่าหลั่งหลักค่ะก็คัมมิ่งซูนเนาะอันนี้เป็นพิธีกรรายการชิมมหาเหรอครับค่ะรายการทุ่าทำไมคุณดีขนาดนี้ครับผมเนี่ยไม่ได้เป็นพิธีกรรายการชิมมหาเลยหุ่นผมไปหมดแล้วนะฮะค่ะก็เป็นคู่กับจูนด้วยครับ นะครับนะครับส่งมาที่น้องกระต่ายสักทีนึงครับน้องกระต่ายครับในส่วนของภาพยนตร์ที่เราจะ,อ,ะ,อ,ะออนแอร์อยู่ขนาดนี้นะครับในส่วนภาพยนตร์ที่เราจะเข้าโรงนะครับเราจะบอกได้ไหมครับว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็ออ อาจจะมีความแซบความหน้าติดตามอะไรขนาดไหนครับทอกเล่าบ้างได้ไหมครับก็ไปยื่นเกี่ยวกับชีวิตของลูกและพ่อค่ะถ่ายทอดออกมาเกี่ยวกับพ่อลูกแล้วก็อย่างกระตายอย่างจูอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ไปสัมผัสที่ที่ไปสร้างสีสันของเรื่องนี้จะแซบแค่ไหนจะเออจะลายไหมหรือไงก็ยังไงี้ก็าฝากติดตามด้วยคะ่ะครับจะมีน้องนี้อีกหนึ่งท่านนะครับ ชื่อน้องสปาทัสินาพรนะคะตอนนี้ก็กำลังออนแอร์เรื่องอุทัยเทวีค่ะครับแล้วกำลังจะเปิดกล้องเรื่องพระสัชชานพชนกค่ะอ่านะครับเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามดูนะครับเกี่ยวกับพระสัชชานพชนกนะครับอะไรยังไม่อีกคนหนึ่งคะ่ะจะส่องข้ออาหารเรือด้วยเหรอครับอ่าอะไรยัง <laughs>